สวัสดีครับเที่ยงนั้นไลลามาที่สถานีตำรวจเพื่อไปรับพ่อของเธอที่ควรจะได้รับการปล่อยตัวแล้วแต่สิ่งที่เธอพบไม่ใช่ความยุติธรรมหากแต่เป็นการขู่กรรโชกคุกคามและความรุนแรงแต่สมทรงตำรวจทุจริตคนนั้นไม่เคยคิดเลยว่าไลลามาไม่ได้มาเพื่อยอมจำนนแต่มาเพื่อต่อสู้เที่ยงนั้นท้องฟ้าเมืองดูเหมือนลุกเป็นไฟภายใต้แสงแดดที่แผดจ้าอากาศร้อนระอุกลุ่มถนนทำให้ยางมะตอยเป็นมันเงาเหมือนทาด้วยน้ำมันหน้าสถานีตำรวจเก่าที่ผนังเริ่มซีดจางหญิงสาวคนหนึ่งก้าวเดินอย่างมั่นคงเธอชื่อไลลาอายุ 25 ปีเป็นคนไทยแท้ใบหน้าสะอาดปะ ราศจากเครื่องสำอางมีเพียงผ้าคลุมผมสีขาวเรียบๆที่โอบกรอบใบหน้าอันเด็ดเดี่ยวของเธอร่างกายของเธอสวมชุดกระโปรงยาวสีฟ้าอ่อนเรียบๆดูเรียบง่ายแต่โดดเด่นในความสง่างามไม่มีร่องรอยของความหวาดกลัวบนใบหน้าของเธอวันนี้เธอมาไม่ใช่เพื่อแจ้งความหรือร้องทุกข์เธอมาเพื่อรับคืนคนที่ถูกพรากไปจากชีวิตของเธอมานานแล้วนั่นคือพ่อของเธอเอง เธอรอวันนี้มาหลายสัปดาห์และวันแห่งการปล่อยตัววันที่ประตูห้องขังควรจะเปิดออกให้พ่อของเธอที่ถูกกักขังมาโดยตลอดโดยไม่มีคำอธิบายที่สมควรเธอจำวันที่ได้อย่างขึ้นใจจดบันทึกคัทนาค หารัทุกอย่างด้วยความอดทนและวันนี้คือจุดสูงสุดมีความรู้สึกตื้นตันใจและความคิดถึงที่สะสมอยู่ในใจของเธอแต่เธอเก็บซ่อนทุกอย่างไว้ในความเด็ดเดี่ยวของการก้าวเดินเธอไม่ได้มาด้วยน้ำตาเธอมาด้วยหัวที่ตั้งตรงด้วยความมุ่งมั่นอันแข็งแกร่งเพื่อให้แน่ใจว่ากระบวนการปล่อยตัวจะเป็นไปตามที่ควรจะเป็นไม่มีการเจรจาไม่มีลูกเล่นใดๆทันทีที่ก้าวเข้าสู่ประตูหน้าสถานีตำรวจบรรยากาศก็เปลี่ยนไปทันทีอากาศรู้สึกอับชื้นมากขึ้นผนังเต็มไปด้วยป้ายประกาศเก่าๆและชั้นวางเอกสารที่ซีดจางกลิ่นกระดาษชื้นๆปะปนกับกลิ่นบุหรี่ที่ติดอยู่บนเพดานห้องตำรวจนั่งเล่นๆอยู่หลังโต๊ะไม้ที่ทรุดโทรมบางคนมองไลลาราวกับถามในใจว่าหญิงสาวชุดสีฟ้านั้นมีธุระอะไรถึงมาที่นี่แต่ไลลาไม่สนใจสายตาของเธอมุ่งตรงไปข้างหน้าเธอรู้ว่าจะต้องเดินไปทางไหน ห้องนั้นอาจเต็มไปด้วยขั้นตอนและระบบราชการแต่ไลลามาพร้อมกับภารกิจที่แข็งแกร่งกว่ากองเอกสารทั้งหมดที่อยู่ในนั้นใน หัวของเธอมีเพียงสิ่งเดียวที่ยังคงก้องกังวานพ่อของเธอจะต้องได้รับการปล่อยตัววันนี้โดยไม่มีเงื่อนไขใดๆไม่มีใครขัดขวางได้เธอเงียบมานานเกินไปเธอเฝ้าดูความอยุติธรรมทำงานอยู่เบื้องหลังโต๊ะมานานเกินไปแต่ไม่ใช่ในวันนี้ไม่ใช่สำหรับใครบางคนที่ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายและซื่อสัตย์มาตลอดอย่างเช่นพ่อของเธอที่ไม่เคยห่างจากเสื้อยืดแขนสั้นสีดำและกางเกงผ้าสีดำเธอรู้ว่าถ้าวันนี้เธอยอมแพ้ระบบก็จะยังคงเน่าเฟะต่อไปตามปกติและด้วยเหตุนี้เธอจึงก้าวเดินอย่างเด็ดเดี่ยวการเงียบไม่ใช่ทางเลือกอีกต่อไป หลังจากผ่านทางเดินแคบๆที่เต็มไปด้วยป้ายชื่อที่ซีดจางและเก้าอี้พลาสติกราคาถูกไลลาก็มาถึงห้องบริการผู้ต้องขังที่นั่นเธอได้รับการต้อนรับจากบุคคลที่ทำให้รู้สึกไม่สบายใจทันทีตำรวจอ้วนคนหนึ่งนั่งพิงอยู่หลังโต๊ะไม้พุงของเขายื่นออกมาเกือบจะชนลิ้นชักโต๊ะที่ปิดไม่สนิทชื่อของเขาเขียนอยู่บนป้ายเล็กๆบนหน้าอกของเครื่องแบบสีน้ำตาลของเขาสมทรงอายุประมาณ40ปีใบหน้ากลมมันเยอะมีหนวดบางๆและสีหน้ากึ่งหลับกึ่งตื่นเขาไม่ได้ลุกขึ้นยืนต้อนรับเขาเพียงแค่เหลือบมองไลลาอย่างเกียจคร้านแล้วเลิกคิ้วข้างหนึ่งพล หางถามว่ามีอะไรครับคุณผู้หญิง ไลลาอดกลั้นความรู้สึกไม่สบายใจนั้นไว้และตอบอย่างใจเย็นบอกว่าเธอมาเพื่อรับพ่อของเธอซึ่งวันนี้มีกำหนดปล่อยตัวสมทรงพยักหน้าเบาๆแล้วเปิดลิ้นชักเขาเริ่มพลิกดูเอกสารเก่าๆกองหนึ่งอย่างช้าๆและไม่สนใจราวกับว่าไม่สนใจสิ่งที่ไลลาพูดหลายครั้งที่เขาแกล้งทำเป็นตรวจเอกสารหันไปมองคอมพิวเตอร์ที่ไม่ได้เปิดอยู่แล้วกลับมาดูเอกสารเดิมๆกระบวนการนั้นเหมือนกับการเล่นเวลาไลลารู้ดีว่านี่ไม่ใช่เพราะงานยุ่งแต่เพราะความตั้งใจที่จะยืดเวลาและกดดันทุกวินาทีที่ปล่อยให้ผ่านไปไม่ ใช่เพื่อค้นหาข้อมูลแต่เพื่อสร้างความตึงเครียด สมทรงในที่สุดก็เอนหลังพิงเก้าอี้อย่างสบายๆมือของเขากำลังเล่นปากกาและริมฝีปากของเขายิ้มเยาะอย่างเจ้าเล่ห์ที่ทำให้เลือดในตัวไหลลาเดือดพล่านเขาสนใจที่จะตรวจสอบสถานะของพ่อของไลลาแต่ไม่ได้อธิบายตำแหน่งของเอกสารหรือแม้แต่สื่อสารอย่างมืออาชีพสิ่งที่เขาทำคือการทำให้ช้าลงควบคุมบรรยากาศและแสดงให้เห็นว่าเขาเป็นผู้ควบคุมห้องนั้นไลลายังคงนิ่งรอแต่ในใจของเธอเธอเริ่มคำนวณว่าอีกนานแค่ไหนผู้ชายคนนี้จะเริ่มเล่นเกมสกปรกของเขาเพราะเธอรู้ว่านี่ไม่ใช่เรื่องข้อมูลนี่คือเรื่องของนิสัยที่น่ารังเกียจในระบบที่ เน่าเปื่อยสายตาของไลลาเริ่มเปลี่ยนไปใบหน้าของเธอยังคงสงบแต่แววตาของเธอกลับแข็งกร้าวขึ้นเธอเคยได้ยินเรื่องการปฏิบัติเช่นนี้บ่อยครั้งและตอนนี้เธอกำลังประสบกับมันด้วยตัวเองเจ้าหน้าที่รัฐคนหนึ่งนั่งสบายๆในตำแหน่งไม่ได้เพื่อให้บริการประชาชนแต่เพื่อขายความยุติธรรมสมทรงไม่รู้ว่าเขากำลังเผชิญหน้ากับใครเขาคิดว่าไลลาเป็นเพียงผู้หญิงธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งมาพร้อมกับความหวังและความสิ้นหวังเช่นเดียวกับพลเมืองคนอื่นๆที่เขาเคยเล่นด้วยแต่เขาคิดผิดมหันต์วันนี้ในห้องนั้นสมทรงเพิ่งเผชิญหน้ากับกำแพงที่เขาจะ ไม่สามารถทำลายลงได้อย่างง่ายดาย หลังจากเล่นกับเอกสารอยู่ 2-3 นาทีสมทรงก็หยุดแกล้งทำเป็นในที่สุดเขานั่งเอนหลังพิงเก้าอี้อย่างหนักถอนหายใจยาวราวกับเหนื่อยล้าแล้วพูดตรงๆว่าถ้าอยากให้พ่อคุณออกวันนี้เตรียมเงิน 20,000 บาทก่อนประโยคนั้นออกมาอย่างง่ายๆเรียบเฉยไร้ความรู้สึกผิดไลลาขมวดคิ้วตาทั้งสองข้างเบิกกว้างไม่เชื่อกับจำนวนเงินที่เพิ่งได้ยิน 20,000 บาทเป็นจำนวนเงินที่ไม่สมเหตุสมผลโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับสิ่งที่ควรจะเป็นสิทธิ์ไปแล้วครู่หนึ่งเธอคิดว่าเธออาจจะฟังผิดแต่ไม่เสียงของสมทรงชัดเจนเกินไปและเธอได้ยินมันบ่อยเก นินไปกับพลเมืองคนอื่นๆที่ถูกขู่กรรโชกไลลาปรับท่าทางให้นั่งตรงจ้องมองไปที่สมทรง 20,000 บาทเพื่ออะไรเธอถามยังคงพยายามเปิดโอกาสให้มีการอธิบายที่อาจจะสมเหตุสมผลแต่สิ่งที่เธอได้รับคือรอยยิ้มมุมปากและคำตอบซ้ำซากสำหรับค่าบริหารจัดการค่าเอกสารขั้นตอนการเข้าออกของผู้ต้องขังถ้าไม่มีคนช่วยจากภายในกระบวนการอาจใช้เวลานานนะครับคุณผู้หญิงสมทรงกล่าวพลางเล่นปากกาในมือพร้อมกับขยิบตาข้างหนึ่งราวกับกำลังเสนอบริการพิเศษให้ไลลาหายใจเข้าลึกๆเธอรู้ว่าประโยคนั้นไม่มีอะไรนอกจากการหลอกลวงไม่มีขั้น ตอนใดที่ต้องการเงินจำนวนมากขนาดนั้นนี่คือการขู่กรรโชกล้วนๆและสมทรงพูดราวกับว่าทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายและไม่สามารถโต้แย้งได้สมทรงไม่ได้แค่ทดสอบความอดทนและสภาพจิตใจของไลลาเท่านั้น เขาหวังว่าผู้หญิงคนนั้นจะตื่นตระหนกเปิดกระเป๋าสตางค์หรืออย่างน้อยก็โทรหาใครสักคนเพื่อยืมเงินแต่ไลลาไม่ขยับเธอไม่ได้แสดงอาการตื่นตระหนกเธอไม่ถอยแม้แต่ก้าวเดียวใบหน้าของเธอเริ่มแข็งกร้าวขึ้นกรามของเธอขบเข้าหากัน ตำรวจบางนายที่สังเกตการอยู่ห่างๆเริ่มเหลือบมองกันพวกเขารู้ทิศทางของการสนทนานี้พวกเขารู้สไตล์ของสมทรงแต่ไม่มีใครขยับอาจเป็นเพราะความกลัวอาจเป็นเพราะเคยชินกับการซื้อขายลับๆแบบนี้มากเกินไปและอาจเป็นเพราะพวกเขาไม่เคยเห็นใครกล้าที่จะต่อต้านในใจของไลลามีบางสิ่งบางอย่างเริ่มเติบโตไม่ใช่แค่ความโกรธแต่เป็นความรังเกียจต่อระบบต่อผู้คนในเครื่องแบบที่ขายกฎหมายเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวเธอจำใบหน้าของพ่อได้ชายผู้เรียบง่ายที่ไม่เคยแม้แต่จะซื้อรองเท้าคู่ใหม่ได้บัดนี้ต้องรออยู่ในกรงขังเพราะ เจ้าหน้าที่คนหนึ่งเรียกร้องค่าไถ่แต่ไลลาไม่ใช่ลูกสาวที่มาเพื่อวิงวอนเธอมาเพื่อเรียกร้องสิทธิ์ของเธอและถ้าใครบางคนอย่างสมทรงกล้าขวางทางนั้นเขาก็เลือกคู่ต่อสู้ผิดแล้วเมื่อไลลาปฏิเสธที่จะจ่ายใบหน้าของสมทรงก็เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ริมฝีปากของเขาหายไปถูกแทนที่ด้วยแววตาที่เฉียบคมและเต็มไปด้วยความโกรธเขานั่งตัวตรงขึ้นจากเก้าอี้พุงใหญ่ของเขาสั่นไหวตามการเคลื่อนไหวที่ถูกบังคับมือของเขากำแน่นอยู่บนโต๊ะแล้วเขาก็เอนตัวไปข้างหน้าเอาใบหน้าของเขาเข้าใกล้ไลลาผมจะบอกให้คุณรู้นะครับ คุณผู้หญิงเขากล่าวด้วยน้ำเสียงกดดันถ้าคุณจ่ายไม่ได้ก็รอไปเถอะอาจจะเดือนหนึ่งสองเดือนไม่มีการรับประกันว่าพ่อคุณจะออกมาได้เมื่อไหร่ คำขู่นั้นออกมาอย่างง่ายๆเย็นชาเสียงดังและไร้ความรู้สึกผิดประโยคที่ตั้งใจจะปราบปรามไม่ใช่ให้ทางเลือกไลลาไม่สะทกสะท้านเธอจ้องกลับไปด้วยสายตาเย็นชาทำให้สมทรงยิ่งโกรธขึ้นเสียงของเขาดังขึ้นอีกระดับอย่ามาทำเป็นคนดีที่นี่สถานีตำรวจไม่ใช่ที่ที่คุณมาเทศนา มีคนที่แข็งกร้าวกว่าคุณเยอะสุดท้ายก็ยอมแพ้เหมือนกันเขาดุด่าคราวนี้พร้อมกับชี้หน้าไลลาด้วยนิ้วชี้อ้วนๆของเขาเสียงของเขาก้องไปทั่วห้องทำให้ตำรวจบางนายในมุมห้องหันมามองด้วยความตกใจแต่ไม่มีใครขยับพวกเขาเพียงแค่มองดูรอคอยและหวัง ว่าพายุจะผ่านไปเองสมทรงรู้สึกมีอำนาจมากขึ้นเขาคิดว่าการตะโกนสามารถทำลายความมุ่งมั่นของหญิงสาวคนหนึ่งได้เขาคิดผิดมหันต์เสียงฝีเท้าของสมทรงเริ่มก้าวเข้ามาใกล้ไลลาเหลือระยะห่างเพียงแค่คืบเดียวการหายใจของเขาหนักใบหน้าของเขาแดงก่ำด้วยอารมณ์ที่พลุ่งพล่านและอำนาจที่เขารู้สึกว่ากำลังถูกท้าทายถ้าคุณทำอะไรแปลกๆผมสามารถทำให้คุณถูกจับขังด้วยได้ ผมสามารถทำให้คุณไม่ได้ออกจากห้องนี้เขาขู่ครานี้ด้วยน้ำเสียงที่ต่ำลงเบาลงแต่เป็นอันตรายกว่ามาก ประโยคนั้นไม่ใช่แค่การขู่นี่คือวิธีการสกปรกของเจ้าหน้าที่ในการข่มขู่พลเมืองที่พวกเขาคิดว่าอ่อนแอแต่ไลลายังคงยืนหยัดไม่แม้แต่รอยย่นบนใบหน้าของเธอก็ไม่ได้แสดงความกลัวมีเพียงแววตาที่จ้องกลับอย่างเป็นภัยทุกคนในห้องนั้นรู้ว่านี่เกินขีดจำกัดแล้วนี่ไม่ใช่เรื่องการบริหารจัดการอีกต่อไปนี่คือความพยายามที่แท้จริงในการกดดันและปราบปรามพลเมืองคนหนึ่งที่เรียกร้องสิทธิ์ของตนเองแต่สมทรงในความมืดบอดของอัตตา ไม่ได้ตระหนักว่าแรงกดดันที่เขากำลังทำอยู่นั้นกำลังจุดไฟให้ลุกโชน และไลลาไม่ใช่คนที่ยอมดับเพียงเพราะเสียงตะโกนหรือคำขู่เธอคือไฟที่ยิ่งใหญ่ขึ้นเมื่อถูกยั่วยุและในขณะนั้นท่ามกลางคำขู่หยาบคายที่เปล่งออกมาจากปากของเจ้าหน้าที่รัฐไลลากำลังสร้างพลังที่จะระเบิดออกมาในรูปแบบที่พวกเขาไม่เคยคาดคิดหลังจากได้ยินคำขู่แล้วคำขู่เล่าที่ถูกเปล่งออกมาอย่างโจ่งแจ้งไลลาก็ก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าวเธอยืนตรงหน้าสมทรงปล่อยให้ระยะห่างของพวกเขาเหลือเพียงคืบเดียวเสียงของเธอดังชัดเจนเด็ดขาดไม่มีความเกรงกลัวแม้แต่น้อยสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่นี้ไม่ใช่ขั้นตอนไม่ใช่กฎไม่ใช่กฎหมาย ทอกล่าวจ้องมองเข้าไปในดวงตาของสมทรงที่เริ่มเบิกกว้างนี่คือการขู่กรรโชกนี่คือการคอร์รัปชันนี่คือการล่วงละเมิดสถาบันกฎหมายที่คุณควรจะเป็นตัวแทน ประโยคนั้นถูกเปล่งออกมาโดยไม่มีการสั่นสะเทือนไม่มีอาการเกรงกลัวห้องสถานีตำรวจที่เคยเต็มไปด้วยแรงกดดันจากทิศทางเดียวเริ่มเปลี่ยนทิศทางบรรยากาศเปลี่ยนไปมีบางอย่างที่สั่นคลอนในการครอบงำของสมทรงตำรวจที่แกล้งทำเป็นไม่ได้ยินมาตลอดเริ่มแอบมองบางคนลุกขึ้นจากเก้าอี้บางคนก้มหน้าลงราวกับตระหนักว่าพวกเขากำลังเห็นบางสิ่งที่ผิดปกติไม่เคยมีมาก่อนที่พลเมือง องค์คนหนึ่งโดยเฉพาะผู้หญิงสาวจะกล้าต่อต้านด้วยคำพูดแบบนั้นแต่ไลลาไม่ได้กำลังหาความตื่นเต้นเธอไม่ได้รับการฝึกอบรมด้านกฎหมายแต่เธอรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ถูกต้องและอะไรคือสิ่งที่อยุติธรรมและในวันนั้นณที่แห่งนั้นเธอเลือกที่จะไม่ยอมจำนนไม่ใช่เพื่อแสดงพลังแต่เพราะมีคนจำนวนมากเกินไปที่เงียบและปล่อยให้ความเน่าเปื่อยเติบโตต่อไป สมทรงยืนตัวแข็งทื่อไม่คิดว่าเสียงของเขาจะถูกตอบโต้ด้วยเสียงที่แข็งแกร่งกว่าดวงตาของเขากระพริบถี่และชั่วขณะหนึ่งเขาก็พูดไม่ออกแต่ไลลายังไม่หยุดเครื่องแบบที่คุณสวมใส่ไม่ได้ให้สิทธิ์ในการกดขี่นั่นคือความรับผิดชอบไม่ใช่โล่กำบังสำหรับการก่ออาชญากรรมถ้าคุณไม่อายกฎหมายอย่างน้อยก็อายตัวเองบ้างประโยคนั้นแทงเข้าไปไม่ใช่แค่สมทรงแต่ยังเข้าไปในหูของเจ้าหน้าที่ทุกคนในห้องนั้นทุกคนรู้ว่าความจริงที่ถูกเปล่งออกมาต่อสาธารณะนั้นมีผลกระทบมากกว่าการถูกต่อยอย่างเงียบๆและในวันนั้นไลลาพูดออกมาโดยไม่ลังเล และเธอยืนอยู่ท่ามกลางรังอำนาจแต่ไม่มีคำพูดใดๆของเธอดูเหมือนการวิงวอนตรงกันข้ามคำพูดเหล่านั้นเหมือนค้อนเหล็กที่ทุบคอนกรีตแห่งความเน่าเปื่อยที่ถูกปล่อยทิ้งไว้มานานเกินไป ไลลาได้เปลี่ยนสถานะแล้วเธอไม่ใช่ฝ่ายที่ถูกกดดันอีกต่อไปเธอเป็นฝ่ายที่ตอบโต้ความกล้าหาญของเธอไม่เพียงแต่ทำให้สมทรงตกใจแต่ยังทำให้ทั้งห้องตระหนักว่าพลเมืองคนหนึ่งหากมีความกล้าหาญเพียงพอก็สามารถสั่นสะเทือนโครงสร้างอำนาจที่เปราะบางได้และในความเงียบที่น่าสะพรึงกลัวนั้นทุกคนรู้การระเบิดครั้งต่อไปเป็นเพียงเรื่องของเวลา ความโกรธของสมทรงในที่สุดก็ถึงขีดสุดเส้นเลือดที่คอของเขาปูดบนใบหน้าของเขาแดงก่ำและดวงตาของเขาเบิกกว้างเหมือนสัตว์ป่าที่ถูกรบกวนรังของมัน เขาทนไม่ได้อีกต่อไปที่จะปกปิดอัตตาที่บาดเจ็บของเขาศักดิ์ศรีของเขาในฐานะผู้มีอำนาจในห้องควบคุมถูกเหยียบย่ำต่อหน้าทุกคนโดยผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่กลัวคำขู่แม้แต่น้อยด้วยการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วและรุนแรงสมทรงยกมือขวาที่ใหญ่หนักและเต็มไปด้วยความโกรธแล้วซัดไปที่ใบหน้าของไลลาอย่างจังการชกนั้นรุนแรงเสียงดังสนั่นไปทั่วห้องจนถึงปลายห้องหัวของไลลาสะบัดไปด้านข้าง และเลือดก็พุ่งออกมาจากริมฝีปากที่ฉีกขาดของเธอร่างของไลลาเซ่ไปชั่วขณะแต่เธอก็ไม่ล้มลงเธอทรงตัวด้วยการคว้าขอบโต๊ะที่อยู่ข้างๆใบหน้าของเธอก้มลงผมจากผ้าคลุมศีรษะของเธอกระจัดกระจายเล็กน้อยและเลือดหยดลงบนชุดกระโปรงยาวสีฟ้าอ่อนที่เธอสวมอยู่แต่ไม่มีเสียงใดๆออกมาจากปากของเธอไม่มีการร้องไห้ไม่มีการกรีดร้องมีเพียงลมหายใจที่หนักอึ้งที่เธอสูดเข้าไปอย่างช้าๆพยายามอดทนต่อความเจ็บปวดที่ตอนนี้กำลังแพร่กระจายไปทั่วกรามของเธอบรรยากาศในห้องแข็งทื่อตำรวจที่ก่อนหน้านี้เพียงแค่มองดูตอนนี้เงียบสนิทบางคนอ ห้าปากค้างไม่เชื่อว่าการชกนั้นเกิดขึ้นจริงแต่ไม่มีใครกล้าที่จะก้าวไปข้างหน้าสมทรงยืนตัวตรงหน้าไลลาอกของเขากระเพื่อมขึ้นลงเต็มไปด้วยความโอหังและความโกรธที่ยังไม่สงบเขาคิดว่าเขาได้กู้ศักดิ์ศรีของตัวเองคืนมาด้วยการชกที่โหดร้ายนั้นเขาคิดว่าเช่นเดียวกับคนอื่นๆที่เขาเคยชกไลลาจะล้มลงร้องไห้หรืออย่างน้อยก็ขอความเมตตาแต่สิ่งที่เขาเห็นกลับตรงกันข้าม ไลลาค่อยๆเงยหน้าขึ้นริมฝีปากของเธอมีเลือดออกแต่ดวงตาของเธอยังคงจ้องตรงเย็นชาและไม่ไหวติงแววตาของเธอเหมือนหินผาที่ต้านทานคลื่นที่รุนแรงที่สุดแววตานั้นไม่ใช่แววตาของเหยื่อมันคือแววตาของคนที่เพิ่งทำเครื่องหมายศัตรูของเธอและในขณะนั้นบางสิ่งบางอย่างก็เริ่มเปลี่ยนแปลงเมื่อความรุนแรงไม่สามารถปราบปรามได้อีกต่อไปความกลัวก็เปลี่ยนทิศทางสมทรงที่เคยเชื่อมั่นในการครอบงำทางกายภาพและความหวาดกลัวเป็นครั้งแรกที่เขารู้สึกไม่สบายใจในความเงียบเขาทำร้ายผู้หญิงคนหนึ่งต่อหน้าสาธารณชนในเครื่องแบบราชการ แต่ผู้หญิงคนนั้นไม่ล้มลงเธอไม่ยอมแพ้เธอไม่หนีเธอกลับยืนหยัดมากขึ้นด้วยเลือดที่เป็นหลักฐานของความโหดร้ายที่เพิ่งเกิดขึ้นและจากแววตาของไลลาทุกคนสามารถเห็นได้ว่าการต่อสู้ยังไม่สิ้นสุดมันเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นความโกรธของสมทรงยังไม่ดับลงเขามองไลลาที่ยังคงยืนหยัดแม้ริมฝีปากของเธอจะมีเลือดออกและนั่นยิ่งทำให้ความโอหังของเขาปะทุขึ้นในความคิดของเขาผู้หญิงคนนั้นควรจะล้มลงยอมแพ้หรือร้องไห้ไปแล้วแต่สิ่งที่อยู่ตรงหน้าเขากลับเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้นด้วยความไม่พอใจสมทรงเดินเข้ามาใกล้อย่างรวดเร็วไม่สอณใจทุกคนที่กำลังมองดูอยู่เขาคว้าคอของไลลาด้วยมือทั้งสองข้างอย่างแรงโหดร้ายและเต็มไปด้วยความเกลียดชังไลลาถูกผลักถอยหลังๆของเธอกระแทกกับผนังห้องทำงานที่เย็นเฉียบมือของเธอรีบยกขึ้นตามสัญชาตญาณพยายามคว้าข้อมือของสมทรงที่จับแน่นลมหายใจของไลลาเริ่มติดขัดคอของเธอถูกกดอย่างไม่ปราณีทำให้หายใจเข้าปอดได้ยากใบหน้าของเธอเริ่มแดงก่ำขณะที่ดวงตาของเธอยังคงจ้องตรงไปข้างหน้าไม่มีความกลัว ไม่มีความสิ้นหวังตรงกันข้ามท่ามกลางแรงกดดันที่ทรมานมากขึ้นนั้นมีเปลวไฟแห่งความโกรธที่ลุกโชนขึ้นเส้นเลือดที่คอของเธอปูดโปนมือเล็กๆของเธอกำข้อมือของสมทรงแน่นสุดแรงไม่ใช่เพื่อขอความช่วยเหลือแต่เพื่อเอาชีวิตรอด สมทรงจ้องมองใบหน้าของไลลาด้วยความเกลียดชังอย่างไรก็ตามมีความประหม่าเล็กน้อยที่เริ่มปรากฏขึ้นที่มุมดวงตาของเขาเขารู้ว่าสิ่งที่เขากำลังทำอยู่นั้นเกินขีดจำกัดไปมากแล้วแต่ความโกรธได้ทำให้เขาตาบอดอย่างสิ้นเชิงตำรวจคนอื่นๆในห้องทำได้เพียงยืนนิ่งบางคนดูเหมือนจะก้าวไปข้างหน้าแต่ก็ลังเลพวกเขารู้ว่าสมทรงเป็นหัวหน้าที่ทรงอิทธิพลและใครก็ตามที่พยายามเข้ามาขัดขวางอาจถูกคุกคามอาชีพได้พวกเขายืนลังเลอยู่ระหว่างจิตสำนึกและความกลัวบรรยากาศตึงเครียดอย่างมากในด้านหนึ่งเจ้าหน้าที่รัฐกำลังใช้ความรุนแรงหย่อ หางจงแจ้งในอีกด้านหนึ่งพลเมืองคนหนึ่งกำลังถูกบีบคอต่อหน้าพยานโดยไม่มีใครช่วยแต่ท่ามกลางความเงียบที่น่าสะพรึงกลัวนั้นมีสิ่งหนึ่งที่ชัดเจนไลลาจะไม่ล้มลงง่ายๆไม่ใช่ตอนนี้ไลลายังคงยืนอยู่ขาของเธอสั่นคลอนแต่ร่างกายของเธอยังไม่ล้มลงเธอรู้ว่าถ้าวันนี้เธอจะล้มลงความอยุติธรรมก็จะชนะอีกครั้งและไลลาไม่ใช่คนที่ปล่อยให้สิ่ง นั้นเกิดขึ้นได้แม้ลมหายใจของเธอจะติดขัดและร่างกายของเธอเริ่มเสียสมดุลดวงตาของเธอยังคงเปล่งประกายด้วยความกล้าหาญที่ลุกโชนสมทรงไม่รู้ว่าเขากำลังสร้างจุดเปลี่ยนไม่ใช่เพื่อทำไม ห่อไหลลาอับอายแต่เพื่อทำลายตัวเองเพราะในเวลาอันสั้นผู้หญิงที่เขาคิดว่าจะถูกปราบปรามจะพลิกสถานการณ์ทุกอย่างในแบบที่เขาไม่เคยคาดคิด ในสภาพที่ถูกบีบอัดเมื่อชีวิตรู้สึกเหมือนถูกกำไว้ในมือหยาบกระด้างของสมทรงสิ่งที่น่าอัศจรรย์ก็เกิดขึ้นภายในตัวไลลาไม่ใช่แค่สารอะดรีนาลีนแต่เป็นพลังภายในที่ถูกกักเก็บไว้ด้วยความเงียบและความอดทนมาโดยตลอดร่างกายของเธอสั่นสะท้านไม่ใช่เพราะความกลัวแต่เป็นเพราะแรงผลักดันที่จะลุกขึ้นยืนด้วยการกระแทกอันทรงพลังเธอคว้าแขนของสมทรงแล้วหมุนตัวไปด้านข้างพร้อมกับกระแทกไหล่การจับกุมของสมทรงหลุดออกอย่างกระทันหันลมหายใจแรกที่กลับเข้าสู่ปอดของไลลาให้ความรู้สึกเหมือนระเบิดและในช่วงเวลาอันสั้นร่างของไหลลาก ฮอเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วก้มตัวไปข้างหน้าและคว้าเอวของสมทรงไม่มีใครมีเวลาตอบสนองในการเคลื่อนไหวที่ไม่คาดคิดของใครไลลายกตัวสมทรงที่ใหญ่โตขึ้นสูงขึ้นไปบนอากาศเธอถูกยกขึ้นไม่ใช่แค่ถูกดึงไม่ใช่ถูกผลักแต่ถูกยกขึ้นเหนือศีรษะอย่างแท้จริงสมทรงดิ้นรนอยู่ในอากาศดวงตาของเขาเบิกกว้างด้วยความกลัวขาทั้งสองข้างของเขาแกว่งไปมาอย่างไม่เป็นระเบียบพยายามหาที่ยึดที่ไม่มีอยู่จริงตำรวจที่เห็นเหตุการณ์ทำได้เพียงอ้าปากค้างผู้หญิงร่างผอมบางคนหนึ่งใบหน้ามีเลือดออกเพิ่งจะยกผู้ชายร่างกำยำวัยผู้ใหญ่ขึ้นเหนือศีรษะราวกับหมอนใบหนึ่งเบื้องหลังพลังกายที่ไม่อาจเชื่อได้นั้นมีความโกรธที่เดือดพล่านความโกรธที่ถูกชกความโกรธที่ถูกบีบคอความโกรธที่ถูกขู่กรรโชกในนามของกฎหมายและเหนือสิ่งอื่นใดความโกรธที่เห็นสถาบันที่ควรจะปกป้องกลับกลายเป็นเครื่องมือของผู้กดขี่ความโกรธทั้งหมดนั้นรวมอยู่ในมือของไลลาแล้วมือของเธอไม่สั่นด้วยความกลัวอีกต่อไปแต่สั่นด้วยความพร้อมที่จะตอบโต้ ห้องที่ก่อนหน้านี้ถูกครอบงำด้วยการข่มขู่ตอนนี้แข็งทื่อด้วยความตกใจไม่มีใครเคยคิดว่าผู้หญิงคนนั้นจะกลายเป็นพายุที่ยืนอยู่กลางสถานีตำรวจ ไลลาไม่พูดอะไรเลยการกระทำของเธอกลายเป็นคำกล่าวที่ดังกว่าเสียงตะโกนใดๆเหนือศีรษะของเธอสมทรงยังคงลอยอยู่เหมือนสัญลักษณ์ของความโอหังที่พร้อมจะถูกเหวี่ยงลงไลลามองไปรอบๆที่ตำรวจที่เงียบมาตลอดแววตาของเธอชัดเจนดูให้ดี นี่คือการแก้แค้นสำหรับความอยุติธรรมที่คุณปล่อยให้เกิดขึ้นและด้วยความเชื่อมั่นอย่างเต็มเปี่ยมเธอเตรียมที่จะทำสิ่งที่เปลี่ยนแปลงวิธีการที่สำนักงานนั้นมองเธอไปตลอดกาลเพราะเมื่อกฎหมายล้มเหลวในการผดุงความยุติธรรมประชาชนจะทำด้วยตัวเองด้วยมือของพวกเขาด้วยพละกำลังของพวกเขาด้วยศักดา นิสีของพวกเขาไลลาไม่รอคำสั่งไม่รอการอนุญาตและเห็นได้ชัดว่าไม่สนใจสายตาหวาดกลัวที่เต็มห้องด้วยการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วและเต็มไปด้วยพลังเธอพลิกร่างของสมทรงที่ยังคงลอยอยู่แล้วฟาดลงกับพื้นด้วยแรงทั้งหมดเสียงกระแทกดังสนั่นกระแทกพื้นกระเบื้องหัวของสมทรงกระแทกก่อนตามด้วยหลังและไหล่ของเขาที่กระแทกอย่างควบคุมไม่ได้เสียงกระแทกนั้นทำให้ทั้งสำนักงานเงียบสนิทราวกับว่าอากาศทั้งหมดถูกดูดออกไปจากห้องร่างของสมทรงก็ทรุดลงทันทีเขาไม่ขยับไม่มีเสียงเขาแน่นิ่งเหมือนกระสอบเปล่าที่ถูกโยนลงพื้นไลลายืนอยู่ หน้าเนื้อเขาอกกระเพื่อมขึ้นลงมือสั่นเล็กน้อยเนื่องจากพลังมหาศาลที่เพิ่งใช้ไปใบหน้าของเธอยังคงเต็มไปด้วยบาดแผลเลือดยังคงไหลออกจากริมฝีปากของเธอแต่แววตาของเธอมั่นคงและชัดเจนเธอไม่ถอยหลังไม่กลัวไม่เสียใจรอบๆตัวเธอตำรวจทำได้เพียงมองอย่างไม่เชื่อบุคคลที่พวกเขากลัวมาตลอดผู้ที่เคยออกคำสั่งตามอำเภอใจและทำร้ายโดยไม่มีผลกระทบตอนนี้นอนหมดสติอยู่บนพื้นสำนักงานของตัวเองไม่มีใครกล้าแตะต้องไลลา ไม่มีใครเลยเพราะพวกเขารู้ว่าใครก็ตามที่พยายามจะหยุดเธอในตอนนั้นอาจมีชะตากรรมเดียวกันตำรวจหนุ่มบางคนดูประหม่าบางคนเริ่มควานหาโทรศัพท์บางคนก็แค่ยืนกลั้นหายใจแต่ไม่มีการกระทำใดๆที่เป็นรูปธรรมไม่มีใครขยับเพื่อจับกุมป้องกันหรือแม้แต่สอบถามเพราะสิ่งที่พวกเขาเพิ่งเห็นไม่ใช่แค่การแก้แค้นมันคือรูปแบบของความยุติธรรมที่ระเบิดออกมาจากการถูกกดดันมานานเกินไป ไลลาไม่พูดอะไรแต่ร่างกายของเธอได้สื่อสารทุกอย่างว่าความอยุติธรรมที่ถูกปล่อยให้เกิดขึ้นมานาน ในที่สุดก็จะก่อให้เกิดการต่อต้านที่ไม่สามารถควบคุมได้และเมื่อความยุติธรรมมาจากมือของประชาชนผลกระทบก็ไม่สามารถหยุดยั้งได้ด้วยขั้นตอนไลลาก้มลงชั่วขณะมองร่างของสมทรงที่ตอนนี้เงียบและหมดหนทางไม่ใช่เพราะความพอใจ แต่เพราะตระหนักว่าเธอกำลังไม่ได้ชนะเธอกำลังแค่ปกป้องตัวเองและชื่อเสียงของพ่อของเธอที่ถูกกักขังมาโดยไม่มีเหตุผลอันสมควร เธอรู้ว่าการกระทำนี้จะทำให้เกิดความโกลาหลแต่เธอก็รู้สิ่งหนึ่งด้วยว่าความอยุติธรรมจะต้องมีขีดจำกัดและถ้าไม่มีสถาบันใดสามารถผดุงความยุติธรรมได้เธอก็จะทำด้วยตัวเองด้วยพละกำลังด้วยความกล้าหาญและด้วยศักดิ์ศรีที่ไม่สามารถซื้อหรือทำลายได้โดยใครก็ตาม ไม่กี่นาทีหลังจากร่างของสมทรงแน่นิ่งประตูห้องทำงานก็เปิดออกอย่างรวดเร็วเจ้าหน้าที่ระดับสูงคนหนึ่งรีบเดินเข้ามาสวมเครื่องแบบเต็มยศพร้อมป้ายยศที่โดดเด่นบนไหล่ของเขาสายตาของเขากวาดไปทั่วห้องและหยุดลงที่ภาพที่น่าตกตะลึงพลเมืองคนหนึ่งยืนหยัดอย่างมั่นคงโดยมีเลือดไหลอาบใบหน้าและลูกน้องของเขาสมทรงนอนหมดสติอยู่บนพื้นเจ้าหน้าที่ผู้นั้นซึ่งเป็นที่รู้จักในด้านความเข้มงวดและมีวินัยมาตลอดไม่ได้ถามทันทีว่าใครผิดเขาเพียงแค่ถอนหายใจยาวแล้วเดินช้าๆเข้าไปหาไลลาตระหนักว่าบางสิ่งบางอย่างที่ยิ่งใหญ่เพ้อ เมื่อจะเกิดขึ้นและมันสายเกินไปที่จะป้องกันคุณครับผมต้องขออภัยสำหรับเหตุการณ์นี้เขากล่าวเบาๆแต่หนักแน่นพยายามให้ดูมีอำนาจแม้เสียงของเขาจะสั่นเล็กน้อยเขาไม่ได้เอ่ยชื่อสมทรงไม่ได้ปกป้องสถาบันและไม่ได้ถามรายละเอียดเขารู้ว่าพยานทุกคนเห็นแล้วหลักฐานความรุนแรงปรากฏชัดบนใบหน้าของไลลาและร่างของสมทรงที่แน่นิ่งคือความจริงอันขมขื่นที่ไม่สามารถปฏิเสธได้เชิญพาพ่อของคุณกลับบ้านได้เลยครับวันนี้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีเงื่อนไขเขากล่าวเสริมเจ้าหน้าที่บางคนรีบไปเปิดประตูห้องควบคุมด้วยความตื่นตระหนกเล็กน้อยไม่นานหลังจากนั้นชายชราคนหนึ่งในเสื้อยืดแขนสั้นสีดำและกางเกงผ้าสีดำก็เดินออกมาอย่างช้าๆด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยคำถามไลลาต้อนรับพ่อของเธอด้วยมือข้างหนึ่งกำข้อมือที่เธอไม่ได้สัมผัสมานานแล้วอย่างแน่นหนาใบหน้าของพ่อเต็มไปด้วยความสับสนแต่ก็มีความตื้นตันใจอย่างไรก็ตามก่อนที่ไลลาจะก้าวออกไปเสียงของเจ้าหน้าที่ผู้นั้นก็ดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้เบาลงแต่เย็นชามากขึ้น แต่เราขอร้องอย่าพูดถึงเหตุการณ์นี้ข้างนอก เพื่อรักษาชื่อเสียงของสถาบันเขากล่าวพร้อมกับก้มศีรษะเล็กน้อยประโยคนั้นไม่ได้ฟังเหมือนคำขอที่จริงใจแต่เหมือนคำเตือนที่แฝงไปด้วยการข่มขู่ในภาษาที่สุภาพพวกเขาไม่ต้องการให้เรื่องราวนี้แพร่กระจายออกไปไม่ต้องการให้ความล้มเหลวของระบบที่ถูกปกปิดมาตลอดในที่สุดก็ถูกเปิดเผยต่อสาธารณชนไลลามองเขาอยู่นานไม่พยักหน้าไม่ตอบแต่เงียบแต่ความเงียบนั้นดังพอที่จะสื่อสารข้อความหนึ่งเธอไม่กลัวและเธอไม่ยอมจำนนด้วยริมฝีปากที่ยังมีเลือดออกและลมหายใจที่ยังหนักอึ้งเธอ จูงพ่อของเธอออกจากสถานีตำรวจก้าวเดินผ่านสายตาที่สับสนหวาดกลัวและละอายใจของเจ้าหน้าที่เธอไม่ได้ออกจากที่นั่นในฐานะเหยื่อเธอออกมาในฐานะสัญลักษณ์ว่าแม้กฎหมายจะถูกซื้อโดยผู้คอร์รัปชันในเครื่องแบบแต่ก็ยังมีคนที่กล้าที่จะยืนหยัดและต่อสู้และในวันนั้นเบื้องหลังบาดแผลและความเงียบของไลลาเธอไม่ได้พาแค่พ่อของเธอกลับบ้านแต่ยังรวมถึงศักดิ์ศรีด้วย